คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนาน ไม่แนะนำให้เล่นตามเด็ดขาด เด็กมีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่อนุญาตให้รับชมนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fon Channel วันนี้เราก็มาพบกับเกมโลมาอีกเช่นเคยนะคะ เราจะเริ่มเล่นที่ bet หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ วันนี้มากับทุน ห้าพัน บาท ไปดูกันเลยนะคะว่าจะได้บวกเท่าไหร่ ไปเลย โอ้ทำไมหมุนแบบรวนๆอย่างนี้นะทุกคน หมุนรวนมากเลย เยือก โอ้โห ได้อยู่นะทุกคนได้อยู่ เยือกอีก ขอเยือกอีก ขอเยือก ขอเยือก อ้า เยือกมาจ้า ทีนี้ลงมาก็จะเป็นโล่นะคะ ได้โล่อีกทุกคน โอ้โห รวยค่ะ พันห้า อือหือ ได้อีกไหม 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 มาสี่สปินนะทุกคน ได้สี่สปินด้วย ไปเลยค่ะ จะแจกไหมเนี่ย อ่ะได้องุ่น โอ้ ไปกันต่อ ไปกันต่อ ให้ได้นะคะ ได้ป่ะ ได้ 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 สองร้อย อ่า ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวครั้งสุดท้ายแล้วนะ เดี๋ยวครั้งสุดท้ายแล้ว อ่า ไม่ได้ค่ะ จบอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ อ่า รับตังค์ เดี๋ยวเราไปต่อ เราต้องไปต่อนะคะ วันนี้กะจะเอากำไรแค่ ห้าพัน นะ ไม่เอาเยอะนะคะ ห้าพัน เท่านั้นนะ อ่า ได้นะคะ หนึ่งร้อย ขอองุ่นมา องุ่นมาอีกแล้ว วันนี้ขออะไรก็มาตลอดเลย เยือก อ่า เหยือกไม่เข้า ไปอีกค่ะ อีก อ่า ได้องุ่นนะคะ อือหือ ได้โล่ ขออีก ขออีก อ่า ไม่มาแล้วนะคะ ไปกันต่อ อ่า ได้โล่นะคะ เหยือก โอเค น่ารักมาก ต่อไหม ต่อไหม ไม่ต่อนะคะ ไม่ต่อเลยจ้า ไปอีก อ่ะ ได้ห้าสิบบาท โล่ มา โล่มา ได้อีกห้าสิบ ขอโล่อีก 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 อ้าย โล่ไม่เข้าแล้ว อ่ะ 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 ลงมาทำไมนะเนี่ย อ่า ได้องุ่นนะ ห้าสิบ เหยือก อือหือ ไม่เข้า ได้องุ่น ขอโล่ข้างบนขอโล่ขอโล่เฮ้ย ได้องุ่นนะคะ ขอเหยือกเหยือกโอเคได้เหยือก โอเค ขอองุ่นขอองุ่น ไม่เข้านะ ได้มาหกร้อยนะ ไป ค่ะสำหรับใครนะคะที่ ไม่เคยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Fon Channel เลยนะคะรบกวน ฝากติดตามด้วยนะคะกดให้หน่อยนะกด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 เลยนะ อ่าองุ่นนะคะ องุ่น หมดสิทธิ์ อ่าหมด ไม่เข้าเลยนะ อ่าได้องุ่น มีต่อไหม ไม่ต่อนะคะ โอ้โอ ได้มงกุฎร้อยห้าสิบได้ดาบอีกทุกคน ได้ดาบอีกได้ดาบอีกเท่าไหร่สามร้อย ขอโล่ข้างบนขอโล่โอ้โหโล่ไม่เข้า โล่ไม่เข้านะ ไปเอก เฮ้ยโบนัส อีกนิดเดียวเดี๋ยวเราไปโหมดเทอร์โบกันเลยนะคะ ไม่เข้า ไม่เข้า เออห้าสิบก็เอานาทีนี้ ไปเลยโอ้โหหกร้อย ได้อีกไหมไม่ได้ ไม่มีต่อเลยนะจ๊ะ ไปอีก ไม่ได้ ไม่ได้ อ่าได้ห้าสิบบาท ไม่มีต่อ ได้สามร้อยขออีกโอ้โหโลไม่มา โลไม่มานะทุกคน เออห้าร้อยห้าสิบโอ้ได้เปล่าโอ้โหพันหกห้าสิบ อือหือ มันสุดจริงๆมันสุดจริงๆไม่พอใจค่ะขออีก